สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ FIFA 17 นะครับ ในโหมดผู้จัดการทีมหรือว่า manager mode นั่นเองครับสำหรับ part นี้นะครับก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ซึ่งทำการเปิดการซื้อขายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้อันนี้ครับผมผมให้ดู top score คนยิงสูงสุดนี้ตอนนี้เป็นกิสมันนะครับ สิบสอง ลูกนะครับ โอเคสำหรับในวันนี้ครับ ภารกิจที่ผมจะทำนั้นก็คือ ผมจะมาตามล่าซื้อตัวพวก เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้อ๋อขอซื้อกล้องหลังเรา ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมขายไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ ทีนี้ เดี๋ยวเตะกับอันนี้ก่อน นี่ เห็นไหม กิสมัน เจ็บอีกแล้ว อื้อหือ เตะนัดสองนัดก็เจ็บตลอดนะครับ นี่ครับ นี่ขนาดเจ็บตลอดนะครับ ยังเป็นดาวซันโวสูงสุด โอเค เมื่อกี้ยังพูดไม่จบ พอดีผมบอกว่า เอ่อ ในครั้งเนี้ย เดี๋ยวผมจะไปไล่ซื้อตัวพวกนักเตะที่ดังๆมาละกัน อย่างเช่นพวกเมสซี่ เนย์มาร์ อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถซื้อพวกนี้ได้หรือเปล่า เอาละ
Burnley one, Crystal Palace.
มีคนมาขอซื้อกิเมเนสนะครับ สามสิบแปด ล้าน เดี๋ยวยังไม่ขายแล้วกัน เพราะว่าอายุก็ยังแค่ ยี่สิบหก ปีเองนะครับ เรายังใช้ได้อีกนาน เนี่ยครับ อันนี้ผมขอซื้อโรยเกตไป มันไม่ขาย อืม เนย์มาร์ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นฤดูกาลที่เขากำลังจะหมดสัญญานะครับ แล้วทีนี้ก็เราไม่ต้องไปซื้อตัวมา เราสามารถยื่นข้อเสนอให้เขาได้เลยว่าเราจะให้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเขายอมมาก็เดี๋ยวก็จะมาเองนะครับ มาเอาของโรยเกตด้วย อ๋อ แต่ตัวนี้ต้องซื้อนะครับ อืม เจ็ดสิบล้านแล้วกัน โอเค แล้วผมขอซื้อเมสซี่ไปด้วยเนี่ย แต่ว่าเมสซี่บอกว่าไม่สนใจที่จะย้ายออกจากในทีมนะครับ เนี่ยครับ ยังไม่อยากที่จะย้ายออกจากทีม แต่ว่าถ้าคุณมีข้อเสนออะไรก็ลองส่งมาให้ที่เอเย่นของฉันดูแล้วกัน อ่ะ เราก็ลองเสนอไปนะครับ ค่าเหนื่อยที่เมสซี่อยากได้แค่ สองแสน เองอะ ดูดิ เดี๋ยวผมให้ สามแสน ไปเลยนะครับ อายุ สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าพลังดูดิแค่ แปดสิบสาม เอง น้อยมากนะครับ พลังของมาซิอัลเรายังเยอะกว่านี้เลย อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเปาโลดิบาล่านะครับ ก็ไม่มาเหมือนกัน อันนี้เนมา อ่า เรายื่นข้อเสนอไปแล้วเมื่อกี้ นี่ครับ ดิบาล่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูพลังนะครับ อืม พลังค่อนข้างจะโหดมาก เอ่อ นี้ ยูเว่บอกว่าจะขายถ้าเราซื้อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านนะ แต่ผมคิดว่ามันแพงเกินไปอ่ะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อนะครับ เมสซี่ก็ปฏิเสธเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ อ๋อ นี้ขายตัวกองหลังเมื่อกี้ไป ส่วนเนย์มาร์เขาบอกว่าไม่เอาเหมือนกัน อ๋อ เนย์มาร์บอกว่าอยากจะได้ตำแหน่ง อยากจะให้เราระบุตำแหน่งไปด้วยมั้ง โอเค อันนี้คือเป็นเงินเดือนที่ต้องการนะครับ ที่ทางเนย์มาร์ต้องการ หกแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ แพงมากตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน อันนี้ อืม ของเมสซี่เนี่ย เดี๋ยวผมลองให้ สี่แสน ไปเลย เอาละ เดี๋ยวเรามาแข่งก่อนนะครับ อิเฮโนโชเจ็บ อิสมันก็เจ็บ อืม เจ็บเกือบทั้งทีม โอเค เอา เอาใครมาแทนดี เอาตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มา ซิมูเลต อันนี้เป็นบอล เอฟ เอ ครับนะครับ แมนยูก็ชนะ สามศูนย์ โอเคครับ เราไปกันต่อครับ อาศัย ความเร็วนะครับ
The Football Association Challenge Cup.
เรา เน้นที่การซื้อขายครับวันนี้ อืม โรดริเกส จะขายร้อยสามสิบแปดล้าน อันนี้ อ๋อ เงินรางวัล ไม่มีอะไร มีคนมาขอซื้ออุมติตี้นะครับ โอ้โห ดิบาร่าก็ขายร้อยหกสิบล้าน ร้อยหกสิบห้าล้านนะครับ อันนี้ผมว่า เดี๋ยวเรายังไม่ขายดีกว่านะครับ สำหรับอุมติตี้ อืม กองหลังมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด เอาละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โรดริเกส มา เดี๋ยวผมขอต่อราคาตัวนี้ก่อน เนี่ย ผมมี budget อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านนะครับ ผมก็ อ่ะ หนึ่งร้อยสิบ ล้านแล้วกัน เกือบหมดกระเป๋าแล้วเนี่ย แต่เราแวะมาซ้อมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า สังเกตเห็นว่าจะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัว หน้าที่เป็นการ์ตูนนะครับ อันนั้นเป็นเอามาจากสโมสรเด็กนะครับ เพราะว่ามันมีภารกิจที่จะต้องปั้นตัวนักเตะจากสโมสรเด็กเอามาใช้ในทีมด้วยครับ อันนี้ เอ่อ เมสซี่บอกว่า ไม่เอาไม่ตกลงกับข้อ แล้ว แล้วมันต้องการอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> งงแล้วนะ เออ ลองให้ห้าแสนแล้วกัน สัญญาหนึ่งปีตามที่มันต้องการเลย แล้วก็เป็นบุคคลสำคัญของทีมด้วยนะครับ โอเค ไม่รู้จะเลือกอะไรละ มา เดี๋ยวเราแวะมาแข่งบอลถ้วยก่อนนะครับ อ้าว เสมอ
English League Cup semi-final first leg.
นี่
Millwall one,
โรดริเกสเอาซะงั้น
Manchester United one.
หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสิบล้าน อ้าว เนย์มาร์ โอ้โห เนย์มาร์ตอบตกลงนะครับ อันนี้เดี๋ยว ต้องการเงินห้าแสนแล้วก็ เดี๋ยวลองเอาเท่านี้ก่อนนะครับ สี่แสนเจ็ด โอ้โห เราจะได้ สองดาวดังมาอยู่ในทีมหรือเปล่า นี่ไม่สิ เราได้เนย์มาร์มาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ อื้อหือ เอ่อ ลาปาเต้นะครับ อืม ขายดีไหมนะ สามสิบหกล้านน้อยไปอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองต่อรองดูนะครับ เป็นสัก หกสิบหกล้านนะครับ โอ้ แรชฟอร์ดนี่ไม่ขายแน่นอนนะครับ เด็กปั้นนะครับ เหลือสองคนสุดท้ายแล้วเนี่ย สามคนดิ มีป็อกบาด้วย ป็อกบา แรชฟอร์ด มาเชียลนะครับ สามคนของแมนยู อ่ะซ้อมนะครับ
Bournemouth two,
ต้องแวะมาซ้อมเรื่อยๆ
Manchester United one. Chelsea four,
เนี่ยครับ ตัวรองสุดท้ายมาจากสโมสรเด็กนะครับ
Newcastle United nil. Crystal Palace one, Everton one.
พลังเพิ่ง จะเจ็ดสิบเองเนี่ย
Hull City two, Sunderland two. Liverpool two,
เอาละ
Stoke City two.
ไปกันต่อเลย
Manchester City two, Arsenal nil.
นี่ไม่เอา อ๋อ เอานี่
Southampton three,
อ่า โอเค accept เรียบร้อย
West Bromwich Albion nil.
เซ็นสัญญาเข้าทีมแล้วนะครับ
Swansea City nil, Burnley nil.
โอ้โห โรยเกส
Watford one, Aston Villa one. West Ham United two,
แล้วก็
Tottenham Hotspur nil.
อันนี้เมสซี่ก็ยังไม่มาอีกเหมือนเดิมอ่ะ
So what do those top do?
ไม่ไม่รู้ต้องปรับยังไงแล้วเนี่ย
At the top of the table remain Chelsea with forty-six points. In second, Manchester City
ไม่รู้ต้อง ให้ค่าเหนื่อยอะไรไงแล้วนะ
points. In third, Manchester United with thirty-seven points.
เดี๋ยวผม ปรับ ตรงตามที่มันต้องการเลยเงินสองแสน กับหนึ่งปีนะครับ
In fourth, Tottenham Hotspur with thirty-seven points, but only behind on goal difference. In fifth, Stoke City with thirty-three points.
อันนี้คือ
In sixth, Swansea City with thirty-three points, but only behind
ขอ ซื้อลา บาเต้ราคาสี่ สิบสองล้านนะครับ
on goal difference. In seventh, Chelsea with thirty-two points.
อื ม
In eighth, Bournemouth with thirty-two points, but only behind on goal difference.
ตัดใจยากจัง ขายดีไหมนะ
Bottom of the table, West Bromwich Albion with seventeen points.
เออเดี๋ยวผมคิดก่อนแป๊บ
And then reading up the table, second bottom, Aston Villa with nineteen points.
หนึ่ง
Third bottom, moving down, are Arsenal with twenty points.
อื ม
Fourth bottom and falling are Newcastle United with twenty-two points.
ผมว่า
Fifth bottom, climbing the table, are Southampton with twenty-three,
เดี๋ยวขอต่อราคาสักหน่อยแล้วกัน
but only behind on goal difference.
อ่ะ ห กสิบสองล้าน โอ้โห ขอซื้อป็อกบาครับ เรียวมาดริดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านนะครับ ขายดีหรือเปล่า แต่ว่าทางบอร์ดบริหารเราบอกว่ามันน่าจะอัพค่าตัวได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบล้านดูนะครับ อืม ถ้าได้ร้อยสี่สิบล้านก็คุ้มอะ โอ้ แต่พลังค่อนข้างเยอะนะครับ เก้าสิบสี่ นะครับ เพิ่งอายุแค่ ยี่สิบแปด เอง อันนี้ก็มีจาก ทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ มาขอซื้อเหมือนกัน เราก็ ร้อยสี่สิบ ล้านเหมือนกันนะครับ เอาละ เมสซี่ก็ไม่มาอีกเหมือนเดิม ลาโปเต้ ไม่เอาอ่ะ อืม เดี๋ยว คอนเฟอเรนซ์ นัดหน้าเจอลิเวอร์พูลนะครับ บ็อกบาบอกผมต้องการขอย้ายทีมครับ อืม แหม มาขอกันอย่างนี้เลย เอาลี มาดริดขอซื้อ เจ็ดสิบห้า ล้านนะครับ ตัวนี้ไม่ขายครับ เพิ่งอายุแค่ ยี่สิบห้า เอง พลังรวมตั้ง เก้าสิบสอง อืม อันนี้รางวัลบอล เอฟ เอ ครับ มา เราไปกันต่อนะครับ เอ่อ ลาวาเต้บอกว่าแพงเกินไปนะครับ กับเงินที่เราเสนอไป อืม อันนี้ บอร์ดบริหารก็บอกว่าเรา น่าที่จะตัดสินใจที่จะขายป็อกบาไปได้แล้วนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาจัดทีมไปเจอลิเวอร์พูลก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากบังคับลงไปเตะกับลิเวอร์พูลเลยนะ แต่ว่า เดี๋ยวมันจะใช้เวลานานนะครับ ก็เลย อ่ะ เล่นแบบ simulate ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอปรับตัวแป๊บหนึ่งนะครับ อืม เอา เอ๊ะ เดี๋ยว ไม่ใช่ เออ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ แล้วก็ กองหลัง ลาปอเต้ โอเค เฮเกสเล่นกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน เอาครับ มาครับ simulate อย่างรวดเร็วนะครับ เราจะผ่านกันอย่างรวดเร็ว อ้าว หนึ่งหนึ่งซะงั้น โอเค ไป กันต่อนะครับ
Aston Villa two, Swansea City.
มาดริดขอซื้อป็อกบาหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะขายไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเนี่ยครับ สถานะของป็อกบามันก็บอกว่ามันอยากจะย้ายทีมอยู่แล้ว ต้องรีบขายก่อนที่มันจะหมดสัญญานะครับ อันนี้เตะกับมิลวอลนะครับ บอลถ้วยอังกฤษ ชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับผม
English League Cup semi-final second leg.
ซ้อมนะครับ เราต้องซ้อม อย่างสม่ำเสมอนะครับ
Manchester United one, Millwall nil.
ดูพลังของแรชฟอร์ดเนี่ย finishing กับ shot power เนี่ย เต็ม เต็มร้อยละ อืม นี้ โลโฮก็บอกว่าเสียใจที่ไม่ได้ลงสนาม อ่า เราก็ต้องเลือกตัวที่ดีที่สุดมาลงนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนตัวนิดนึงนะครับ อืม เอา เอา อ่ะ เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน โอเค เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ แมนยูก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ รัชฟอร์ดยิงอีกแล้ว อ้าว
The Football Association Challenge Cup.
อ๋อ วันสุดท้ายของการซื้อ ขายนะครับ
Sheffield United nil,
นับถอยหลัง
Manchester United one.
สิบชั่วโมงสุดท้ายนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมขอ ขอดูก่อน เรามี budget ในการซื้อขาย สองร้อย ล้านนะตอนนี้ เดี๋ยวผมมาขอดูใน shortlist ก่อนนะครับว่าเราจะซื้อตัวไหนดี อืม เมื่อกี้เราได้เนย์มาร์มาหนึ่งคนแล้ว แล้วก็ได้โรดริเกสมาหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็ใคร เมสซี่ไม่มา เอ่อ อาราบ้าแล้วกัน มา เดี๋ยวผมลองซื้อดูนะครับ อ่า โอเค มา มาดูกันเลยดีกว่า ด้วยครับ <laughs> ท็อป สิบ เราขายป๊อกบาแพงสุดเลย อาราบ้า เอ่อ บอกว่า แปดสิบแปด ล้านนะครับ เดี๋ยวผมขอต่อรองเป็น เจ็ดสิบ ล้านดูนะครับว่าเขาจะขายหรือเปล่า อืม เหลือแปดชั่วโมงสุดท้ายนะครับ อ้าวขาย โอเค โอ้โห จะได้มาจริงไหมเนี่ย เจ็ดชั่วโมงสุดท้ายนะครับ เอ๊ะ ไม่เอาว่างั้น เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ เนี่ยครับ เขาบอกว่า ค่าเหนื่อยต่ำเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราให้ค่าเหนื่อยตามที่เขาขอนะครับ สองแสนสี่หมื่น มา น่าจะได้นะ เอาละ เหลืออยู่หกชั่วโมงนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ้าว นี่ครับ มาแล้วนะครับ อาราบ้าครับ อันนี้มาขอซื้อ กองหลังเราอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขายไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเราก็ได้อาราบ้ามาแล้วนะครับ อ่ะ โอเค เหลือห้าชั่วโมง อืม เอ้า สัญญาถูกยกเลิกซะงั้น ตกลงค่าเหนื่อยกันไม่ได้นะครับเมื่อกี้ ดูเลยครับ ท็อปดีลเนี่ย สาม สามอันดับแรกนี่มีแมนยูเกี่ยวข้องทั้งนั้นเลย ขายป็อกบาแพงสุดแล้วเราก็ซื้อโรดริเกสกับอาราบ้าแพงสุดเหมือนกันนะครับ เอาละ หมดพอดี หมดชั่วโมงการซื้อขายนะครับ เอาละ ทีนี้เราก็ได้ตัวเทพๆมาครบหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะมีได้โรดริเกสมาได้เนมา เนมาเนี่ยน่าจะมาหลังจากที่หมดสัญญากับทีมเดิมนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเดือนตุลานะครับ ที่เป็นหมดฤดูกาลเนี้ย แล้วเนมาก็จะย้ายมา ตอนนี้ที่เราได้มาเลยก็คือโรดริเกสกับอาราบ้านะครับ สองคน เอาละ สำหรับวันนี้นะครับ part นี้ผมก็ขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ part ถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะเอามาเล่นให้ดู เดี๋ยวรอเนมามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ